ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม
Endless Nightmare
Endless Nightmare。
ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าเกมนี้เป็นเกมผีนะ ใครที่คาดหวังในเรื่องกับผมนี่ผมบอกเลยว่าไม่มี <laughs> อย่ามาคาดหวังอะไรในเรื่องกับช่องนี้เลย แล้วก็ถ้าคาดหวังความตลกก็ช่องนี้ก็ไม่มีเหมือนกันอ่ะ <laughs> ช่องนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยหรือไงวะ เสียงอะไรเพราะระเบิดหรือเปล่า เฮ้ยเหี้ยเสียงอะไรวะ กลับเข้าห้องได้ปะ
Nope.
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยอย่ามาล็อกดิ โอ้โหเพิ่งเปิดออกมาเมื่อกี้เองนะ <laughs> ไอ้เหี้ยกลัวโดนลิ้นพันแล้วเนี่ย เฮ้ย เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยกลับมาออกไปเลยไม่ได้เหรอ <laughs> เฮ้ยกูไม่ไปนะ
Nope.
เฮ้ยมันคืออะไรวะไอ้เหี้ย
マンクーペング。
แม่งมีเลือดด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโผล่มา jump scare กูไม่เอานะ อย่านะ อะไรวะน่ะเคเอ้ย อ๋อฮอว้าว magic ไอ้เหี้ย อะไรวะเก็บได้ปะกล้องถ่ายรูปเก็บไม่ได้เหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยห้องนี้มีโซ่ เขียนว่าอะไรเหี้ยอะไรมาเต็มกำแพงหมดเลยนะ หันไปเจ๊เอ๋เฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเจ๊เอ๋จริงวะ ไอ้เหี้ยกูไม่ไปนะ เอาดิกูไม่ไปมันก็หลอกกูไม่ได้อะ มึงจะทำอะไรกูได้วะถ้ากูไม่ไปอะฮะ บอกกูทีดิ เนี่ยกูเดินถึงไม่ไปหรอกนะ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมันจะทำอะไรกูวะ เหี้ยหันมามองวะเนี่ย เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยเอ้ยขับไม่ออกเลยกูสัตว์มีอีกรอบปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไปยังเนี่ย เดินไปได้วะ เฮ้ยเหี้ย ไปแล้วมั้ง อย่านะ อะไรลอยอยู่วะน่ะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยกุญแจ อะไรเนี่ย โอ้โหฟิสิกส์สมจริงไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยเหี้ยกลับมาที่เดิม ห้องเปิดได้ปะเนี่ย เฮ้ยมึงจะล็อกทำไมวะ เฮ้ยเหี้ยมันจะมีตัวอะไรออกมาอีกปะเนี่ยนี่หลอนๆแล้วนะห้องเนี้ยเปิดได้ปะ ล็อกอีก มึงจะล็อกทุกห้องเลยปะเนี่ย เฮ้ย เหี้ยบ้านสองชั้นด้วย เฮ้ยไอ้ใส่อันเหลืองนี่ ไม่เหมือนไอ้ใช่ไอ้นี่ว่าที่เวลาเกิดเหตุแล้วเอาชอบเอาใส่เหลืองๆมาพันอะ ครับแต่ในการ์ตูนโคนันอะ เฮ้ยเหี้ยเรามีรอยเท้าขึ้นไปข้างบนปะ เฮ้ยยังไม่ขึ้นอะกูเลยทำใจไม่ได้อะเดินสำรวจข้างล่างก่อนได้ปะ ห้องนี้เปิดได้ปะเนี่ยห้องนี้ล็อกอีก ห้องเนี้ยล็อกเหมือนกัน มีได้ปะเนี่ยไม่มี เหี้ย ประตูนี้เปิดไม่ได้นะวะ คุณขึ้นไปจริงเหรอเนี่ยเฮ้ย แงนนองแบบพับจีอึ๊บเจ๊เอ๋อยู่เปล่า เฮ้ยอึ๊บอยู่เปล่า เฮ้ยไม่อยู่นะเชี่ยเท้ามันเดินไปในห้องนั้นด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ประตูเปิดได้ปะอ๋อใช้กุญแจ อึ๊บ แงนมองแบบพับจีอึ๊บ เฮ้ย เอ้ยอะไรวะเนี่ย237รหัสวะเนี่ย หรือว่ามันเป็นรหัสอะไรสักอย่างวะ เฮ้ยผมอาจจะเล่นแล้วมึนหัวทุกคนหน่อยนะผมขออภัยนะพอดีผมเป็นคนเล่นแบบนี้ เฮ้ยเฮียใครเข้าประตูเฮ้ยเข้าตู้เข้าตู้เฮ้ยเฮียเสียงอะไรวะ ไอ้เฮียเสียงประตูมาแล้วไอ้เฮีย เฮียมาประตูเลย โอ้ยเฮียถือมีดมาด้วย กูผีเฮียอะไรถือมีดมาเนี่ย โอ้โหมันกัดแทงกูให้ตายเลยวะเนี่ย ไอ้เฮียมึงแหวกมิติผียังวะ ไอ้เฮียกูเล่นเกมอะไรอยู่วะเนี่ย มึงไปยังเนี่ย ไปเยอะกูบอกแล้วนะ คือกูต้องเจอมึงทั้งเกมเลยปะเนี่ย ตรงนี้มีอะไรให้เราเก็บปะไม่มีนะ โอ้โหแล้วกูต้องไปทางเดียวกับมึงด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยใช่มึงมานอนอยู่ตรงนี้ปะเนี่ย เฮ้ย เอาเหี้ยสไลด์ไปแล้ว เอ้ากูจะเข้าตู้อ่ะทำไมมันเข้าไม่ได้อ่ะตู้นิรภัยกูเนี่ย เฮ้ยกูอยู่ไม่ได้แล้วถ้าตู้มันไม่มีเนี่ย เหี้ยมันไปไหนวะ ไปแล้วนะ เฮ้ยกระดาษโน้ตหยิบมาไอ้เหี้ยหยิบมาไหมวะอ่านก็อ่านไม่ออกกู อันนี้รูปภาพโดยขีดหน้า มีอะไรอีกปะ ไม่คงไม่มีอะไรแล้วเก็บไปแล้ว มีปะเนี่ย เหี้ยไม่อยากไปห้องต่อไปเลยวะโอ้โหแดงมาเลยเหี้ย กูออกเกมไม่ได้ไหมเนี่ย ไปปิดประตูแล้วเจอกัน EP หน้า ไอ้เหี้ยใครมันเอาเฮลบอยมาทาไว้น่ะ ไอ้เหี้ยมันแดงทั้งห้องเลยเหี้ยกูเข้าไปจริงเหรอ โหแล้วมีเด็กนั่งหันหลังด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูอยากกรีดร้องน่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย หยิบมาโทรศัพท์ใครวะเฮ้ย ไอ้เหี้ยแบบมองหน้ากูแล้วเอ้ยเด็กดีเด็กดีอย่ามองหน้าพี่นะไอ้เหี้ย ออกเลยได้ปะเนี่ยออกเกมไอ้สัตว์ เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะเฮ้ยกูไปเข้าตู้ก่อนแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะหมาเหรอ เหี้ยหมามันกัดกูวะเนี่ยเฮ้ยมันนั่งมองกูด้วย เป็นมิตรปะเนี่ยจุตูบ เหี้ยออกไปดีกว่า เฮ้ยไม่กัดกูใช่ปะโอ้โหน่ารักน่ารักไม่กัด เฮ้ยเก็บใจกันได้วะ ปลาใส่แม่ง ไอ้เหี้ยทำไมกู ถึงทำแบบนั้นวะไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย ใช้ยาไม่ได้เหรอเอายาใส่นาฬิกา เฮ้ยไอ้เหี้ย มันจะมีอะไรโผล่มาวะเหี้ยแม่งเหมือนจะมีอะไรโผล่มาเลย เฮ้ยอันนี้อะไรอะใช้อะไรใช้ยาอีกอะ เฮ้ยมันต้องหาของเยอะจังวะ แล้วแบบแม่งมีหมาจะไปเดินตามมาด้วย โอ้โหแอบได้ที่พอแอบได้แล้วมันรู้สึกไม่ดีเลยมันต้องมีตัวอะไรออกมาไล่เราอะเนี่ยพอเราแอบได้อะ ไอ้เหี้ย แล้วห้องนี้มันมีอะไรอีกปะเนี่ย มีปะ เอ้ยเจ้าตูบลงไปนะ เฮ้ยเก็บได้ปะ เฮ้ย มาสิกูได้ของป้องกันตัวแล้ว งอกมากูปาให้ร่วงเลย
A few moments later.
เฮ้ยเหี้ยเสียเดินมาแล้วเฮ้ยเสียเดินมาแล้ว เหี้ยใช่ปะเนี่ย คือมันจะจ้วงหมากูเลยนะ เฮ้ยเหี้ยเสียเดินใกล้มาแล้วโอ้โห จะตูบออกไปกัดมันได้ปะเนี่ย
Nope.
เหี้ยมันไปยังวะ
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแล้วทำไมมึงเดินไปวะมึงจะอยู่ทำไม ไอ้ มึงคือเดือดแท้วะเอามีดแทงกูเลยเนี่ย แล้วไปตื่นไหนวะเนี่ย อ๋อทุกครั้งที่เราโดนแทงแล้วเลือดเราจะแย่ลงเรื่อยๆป่ะ จากเขียวเป็นเหลืองจากเหลืองเป็นแดง โอ้ยเฮียโดนแทงรอบเดียวหัวใจกูจะวายตายแล้วเนี่ย ไอ้เฮียมึงแทงกูแล้วมึงหายไปเลยป่ะหรือมึงยังอยู่เนี่ย เค้กอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮียน่ากลัวชิบหาย เฮ้ยเก็บไม่ได้ไอ้เฮีย ไปเฮียเนี่ย เฮ้ยแอบแปะโตได้กูแอบก่อนละกูไม่ไหวแล้วไอ้เฮีย แล้วเสียงมันก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้ด้วยมันอยู่ไหนวะเฮ้ยแอบอีกที่ดีนึงงั้น เฮียมันน่ากลัววะ มีปืนป่ะเนี่ยกูอยากยิงแม่งชิบหายเนี่ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะไปวะ ไปเถอะ เหี้ยไปยังวะเสียงแม่งก็เดินอยู่แถวเนี้ยแม่งไม่ได้ไปไหนเลยเราต้องออกไปแบบไอ้นี่ละ ไอ้เหี้ย อยู่ตรงไหนวะเฮ้ย เหี้ยมือลั่นเฮ้ยเข้าไปเร็ว ไอ้เหี้ยเสียงกรีดร้องมันมาแล้ว ไอ้เหี้ย มาไวเฮ้ยไอ้เหี้ยมันลงมาจับกูได้ไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ยกูไม่ไหวแล้ว สัตว์ เฮ้ย อยู่นี่เหรอยืนปลาใส่เอ้ยไอ้เหี้ยปลาไม่โดน กูไปแล้วไอ้เหี้ย เอ้ยตู้อยู่ไหนไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมาแล้ว เข้าตู้ ไอ้เหี้ยทันปะวะ เหี้ยมันตามมาปะเนี่ย เหี้ยเสียงมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยมันคงไม่ดึงกูออกจากตู้ใช่ไหม กูวิ่งมาอย่างไกลเลยนะ หมามายืนเฝ้ากูด้วย เฮ้ยแกมันทะลุมาแต่ไกลเลย มองอะไรแถวที่นี้ไม่มีคนอยู่นะครับมองอะไรฮะเฮ้ย ไอ้เหี้ยดึงกูออกจากตู้แล้วไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้สัมผัสหรือเปล่าเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย คือมึงไม่คิดจะเดินไปไหนบ้างเหรอวะไอ้เหี้ยเดินอยู่แถวเนี้ย ฮะ ไม่เมื่อยบ้างเหรอไปนั่งก่อนเปล่า โอ้โหเดินมานี่แล้วไปที่อื่นไป เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันหยิบกูได้ไงเนี่ยกูไม่ได้ทำอะไรเลย ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เสียงอะไรวะ เฮ้ย มันอยู่บนหัวเราหรือว่ามันอยู่ข้างๆเราวะ เหี้ยแยกไม่
ええええ
ออกแล้ว
え
เฮ้ย
え。
เฮ้ยกูไม่ไหวแล้วสัตว์